โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Bannasorn CH นะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาอีกครั้งกับเกม lineranger นะครับ ซึ่งหายไปนานมากนะครับ เพราะผมก็เพิ่งโหลดกลับมาเล่นนะทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มกาชากันนะครับ ซึ่งผมเป็นสายฟรีครับทุกคน ก็ไม่ค่อยจะมีตั๋วกาชาอะไร เยอะนะครับ ทุกคนก็ที่ถ่ายที่นานๆถ่ายทีแล้วที่มาเปิด กาชานะครับ ก็เพราะว่าก็ ไปเก็บตั๋วมาทุกคนนี่มี111ใบนะทุกคน วันนี้นะครับเราจะเปิดตั๋วกาชาทั้งหมด100ใบนะครับผมจะเหลือไว้11ใบนะทุกคนเผื่อไว้ เก็บไว้บ้างนะครับ อาจจะเปิดเยอะเกินผมเปิดแค่100ใบนะ ก็ได้ทั้งหมด20ครั้งนะครับ นี่นะครับเราจะมาล่านะครับโคลาโบแฟรี่เทลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู โอกาสได้รับกาชาจาก ranger กันเลยนะครับ แล้วก็มีนัตสึกับเอลซ่านะครับ ร่างธรรมดาโอกาสออก 1.32% นะครับ แต่ถ้าเป็นร่าง ultra นะครับ 0.18% นะ โอเคมา ครั้งแรก ดูซิว่าเราจะสุ่มได้บ้างหรือเปล่านะครับ ครั้งแรก มาเลยก็ได้นะ จะได้ประหยัดงบ ถ้าออกแล้วผมก็จะหยุดสุ่มเลยนะครับ มูโรบินฮูดนะครับ มา ครั้งที่2ครับ ไป รอบนี้จะได้ ใคร รอลุ้น ฮึบ เจสสิก้าปุโรหิตชั้นต้นนะครับ โอเคเพื่อความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดข้ามเลยแล้วกัน ฮึบประธาน KSM นะฮะ3คนนี่ยังถือว่าเกลือนะครับยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เราสุ่มกันต่อ ชืบ ฮันหัวหน้ากลาสีเรือนะครับ ยกเลิก1ยกเลิก2สุ่มครั้งที่3ชืบ มา ข้ามเลยฮึบ ผู้บัญชาการมูลนะครับ ยังไม่เห็นวี่แววของนัตสึและเอลซ่านะครับ ไปกันต่อ รอบนี้จะออกหรือยังครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเน็ตไม่ค่อยดี มา รอบนี้ต้องมาแล้วแหละ ชึบ มูนักรบผู้กล้านะครับ ยังไม่ออกนะฮะ ยังไร้วี่แววนะครับผม ชึบ ข้ามเลย โหได้ฮันอีกแล้วนะครับ นี่ได้มา2ตัวแล้วนะ ไปกันต่อครับ กาชาฟืบ ลีโอนาร์ดต่อไม้นะฮะ ไม่ค่อยคุ้มเลยครับ จึ๊บไปครับ ฮึบ ข้ามเลยฮึบ นาวิกโยธินมูนนะครับ รู้สึกได้มาก็มีแต่ ranger 7ดาวกับ8ดาวนะ ได้ ranger 7ดาวกับ8ดาวมาครับซะส่วนใหญ่ ไร้วี่แววนะครับ เลดแคปเอ็ดเวิร์ดนะครับผม ตอนนี้เหลือตัวอยู่61ใบนะฮะ ไป เดี๋ยวผมจะสุ่มอีก10ครั้งนะครับ ไปฮึบ โคนี่แชมเปญนะฮะ เป็นร่าง7ดาวนะครับผมมีร่างอันต้าแล้วทุกคน โคนี่แชมเปญเนี่ยร่างอันต้านะครับผมมีแล้วไปฮึบ โอ้โหพีโก้ริมหาดนะครับ เป็น ranger 7ดาวนะ มา ไปต่อ ฮึบ รอบนี้ลองไม่กดข้ามบ้างแล้วกันเผื่อจะออกนะครับ นัตสึเอลซ่าต้องออกก็แหละ โคนี่ชุดกิโมโนนะฮะ ยังไร้วี่แววนะครับ มาตรงนี้ข้ามเลยฮึบ โคนี่แม่มดน้อยนะครับผม ตอนนี้ผมก็มีแล้วนะเป็นร่างนี้ แล้วเมื่อกี้ผมจะสุ่มได้ไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ไม่ได้ ไปรอบนี้ผมจะไม่กดข้ามแล้วกัน ออกเลยนัตสึ ต้องออกแล้วแหละจังหวะนี้ ฮึบ อุลตร้าลีโอนัส7ดาวนะครับ โหกบฟ้าออกมานะทุกคน ยกเลิก1ยกเลิก2ยกเลิก3ยกเลิก4กดครั้งที่5ครับ เผื่อจะเป็นสูตรนะ เผื่อมันจะออกให้ผมนะครับผม รอครับรอ มา นัตสึฮึบ ลิอานักบัลเล่นะครับ รู้สึกวันนี้จะเกลือมากเลยนะครับ ตั๋วที่เก็บมานานนะกาชา เอามาสุ่มรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ต้องมาสักตัวแหละ ฮึบ มา โคนี่นักว่ายน้ำกู้ภัยนะ ไป สุ่มต่อครับ ชึบ นามิกโยทินมูนเมื่อกี้ก็ได้มาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะสุ่มอีก2ครั้งนะครับ มา ชึบ มา บาวหัวขโมยนะครับ มาครั้งสุดท้ายทุกคน ครั้งสุดท้ายแล้วทุกคน มามันต้องออกแล้วจังหวะเนี้ย มันต้องออกแล้ว นัตสึเอลซ่าฮึบ บาวนักโต้คลื่นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ค่อนข้างเกลือเลยนะฮะ ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม นี่ครับได้มา ก็ ranger 7ดาวซะส่วนใหญ่นะฮะ นี่ครับก็7ดาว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 8ดาวครับ8ดาวแล้วได้ฮันมานะ นาวิกโยธินมูลก็ได้2ตัวนะครับ โอเคนะเอาสรุปโคนี่ สรุปคืออันนี้ผมสุ่มได้มาผมก็มีแล้วทุกคนผมจำได้อยู่ ผมมีอยู่แล้วใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะ นี่ผมมีอยู่แล้วครับเว้ยมือไปโดน ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง Bannasorn CH ด้วยนะครับ เดี๋ยวอนาคตจะมีคลิป lineranger มาบ่อยกว่านี้นะทุกคน โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ